คือผมบอกเลยนะเว้ย คน ไล่เลยครับเอ้ย ยังไม่ต้องไล่ก็ได้ เดี๋ยวนะ ได้ปะไม่มี ไล่เลยครับ เราไม่มี perk อะเสียเวลา หวังว่าต้องภาวนาให้เขาจุกไม่เก่งอะถ้าเขาจุกเก่งก็เรียบร้อยครับ โอ้ยเกินไอ้สัตว์ คือมึงต้องแก้บ้างอะจริง คือมึงไม่แก้ไม่ได้เว้ยแว่นจริงๆมึงต้องแก้บ้างอะไม่งั้น perk totem มันจะมีไปทำเหี้ยอะไรวะ คือถ้าไม่ใช่ด่าน DLC ก็คือเรียบร้อย คือผมไม่สนแถบอะนะต้องไล่เลยครับมันเสียเวลา แถบเราไม่ได้กลางเองด้วยครับถึงวางไปก็ผมว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะ ต้องไล่เลยเว้ย ไม่ล้มละ ใต้ดินปะ อ่ะสวยเลยแลกเลือด มึงอะแหละคอเด็ดมึงอะโดนแขวนไปแล้ว เขาดูอะไรไม่รู้น่าจะได้อยู่นะเนี่ย ต้องมึงแล้วครับข้อเด็ด ผมต้องเล่นให้ได้ง่ายเล่นง่ายที่สุดอะ ต้องเอาครับยังไงก็ต้องเอา อ้าวมึงใครเนี่ย ไปไหนแล้ววะ อ้าวมันวิ่งไปทางไหนวะ แย่ละ วิ่งไปไหนวะ วันนี้มีไลท์ มานี่ มานี่ อะไร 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 นกบิน อีกแน่นอนครับ ก็มีสปิน ไปฮิวซะ ไป ฮิวตัวเองเลยสวย สวยเลยเข้าทางเลยเข้าแก๊ปเลย ฮิวตัวเองต่อหน้าตามีก็เข้าแก๊ปเลย เข้าแก๊ปแถวบ้านเรียกเข้าแก๊ปไอ้นั่นมีฮิวตัวเองเหรอ ตายยากเลยว่ะ แต่ผมจะพับ save แล้วเก็บตายยากไว้นะ โอเค เขาไม่ได้ปั่นนะ เขาให้ปั่นเครื่องไหนวะ บ้านฟ้าเนี่ยครับเขายังไม่ได้ข้ามมาหรอก โอ้ยถ้าหาไม่เจออย่างงี้เขาลงหลุมนะก็กูก็อด 1,000 บิตอะดิ จีน เฮียคือการที่แม่งจะหาแม่ง สวย เขาจะต้องวิ่งไปโดดหน้าต่างแน่นอนครับ 1,000,000% เห็นปะ สวัสดี เอ้าเฮียอยู่ไหนเนี่ย โอเค อิงสวัสดีครับสวัสดีครับ เล่น Trapper แบบเดินตีไม่ใช้แท็บ สวย ก็ใช้ไปแหละแต่คือไม่มีใครเหยียบ ใช้ไปแค่อันเดียวแม่งปลดด้วย แล้วก็ใช้ตรงนู้น <laughs> ถ้าไปเธอก็จะบอกว่าสวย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  แต่ skill แทบไม่มีเลยแต่ skill อ่ะ นี่ได้มาเพราะว่าค่า4ได้มา FC ครับ <laughs> เขาจะด่ากูไหมเนี่ยกูเล่นยังเหี้ยเลย กูซ้ำยับเลยเมื่อกี้ อย่าว่ากันเลยนะ <laughs> อย่าว่ากันเลยนะมันเป็นเรื่องของเงินนะ